สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้นะฮะ Mercedes-Benz นะครับ slk นะครับ พร้อมหน้ากากนะครับ ตัวนี้จะติด slk slr นะครับ slk slr นะครับ หน้ากากเป็นเอ่อ slk นะฮะตัวนี้ เก้า นิ้วนะครับ จอเป็นกันรอยนะฮะตัวนี้ สเปคตัวนี้เป็น แปด core แรม สี่หกสี่ นะครับ เวอร์ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ แปด core แรม สี่หกสี่ เวอร์ สิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นหายากอีกรุ่นนะฮะตัวนี้ เก้า นิ้วนะครับ slk นะครับแรมสี่หกสี่ นะฮะ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ชัดเจนเลยนะฮะ map ได้นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับตัวนี้ ครบถ้วนเลยครับ ตรงรุ่นนะฮะปลั๊กตรงรุ่นนะครับ Y socket ตรงรุ่นนะครับ ระบบเดิมมาปกตินะครับ เข้าจอเดิมได้ปกตินะครับ เมนู เอ็น จี จี นะฮะ ต่อกับระบบรถได้เลยนะครับ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ มีระบบ CarPlay ด้วยนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะฮะ รุ่นนี้ ด้านข้างนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ slk นะครับ Mercedes-Benz นะครับ เก้า นิ้วนะครับ สวัสดีครับ